Lo patatono.
ครับ Selamat datang Bandaraya Malaka นะครับ เช้านี้อยู่ที่เมืองมะละกา เป็นเมืองเก่าแก่ ของมาเลเซียอยู่ที่ช่องแคบมะละกาใกล้ๆกับสิงคโปร์ ซึ่งได้รับจดทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ อันนี้ก็เป็น ป้อมปืนเก่านะครับ เดี๋ยว เราจะพาไปดู ครับมุมมหาชนเลย Welcome to มารกา